ราคาพืชผลตกต่ำ 2. ผลผลิตได้น้อย และ 3. ต้นทุนสูง ชาวบ้านเนี่ยมันมีตัวเลือกนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยทำนา ใช้ พันธุ์ข้าวของตัวเอง มันก็ ไม่ได้ผลดีเท่าที่ควร แล้วก็ อาชีพ ทำอย่างเดียวคือข้าว มันไม่มีอาชีพเสริม ทางสหกรณ์เราไปช่วยเสริม ให้นะครับ
ที่เขารับซื้อข้าวเนี่ยค่ะเขาจะกดราคาเราแล้วก็กิโลอ่ะมันไม่ค่อยตรงเหมือนอย่างว่า กดขี่แล้วก็ด้านของเราไปเยอะไง แต่มันดีที่ว่าทางสหกรณ์อ่ะเขาช่วยเรา ช่วยทั้งราคาช่วยทั้งกิโลเนี่ย คือสมาชิกที่ว่าเป็นของสหกรณ์เนี่ยส่วนมากเขาจะไปขายกันที่สหกรณ์นะคะ
สหกรณ์การเกษตรพรหมพิราม จำกัดนะคะก็ได้มีส่วนร่วมในการสนับสนุนเกษตรกรนะคะที่เป็นสมาชิกสหกรณ์โดยตรงถึงจะได้รับการสนับสนุนนะคะก็จะมีเงินกู้นะคะเพื่อการลงทุนจัดหาวัสดุการเกษตรเป็นปุ๋ยเคมีเกษตรต่างๆนะคะกรมส่งเสริมสหกรณ์นะคะก็ได้สนับสนุนนะคะอุปกรณ์ในการรวบรวมข้าวนะคะเพื่อที่จะช่วยเหลือเกษตรกรที่นำข้าวมาจำหน่ายให้เรานะคะหรือไม่มีทางเลือกที่อื่นอย่างเครื่องอบลดความชื้นเนี่ยฝนตกนะคะเราก็รับซื้อเพราะเรามีโรงอบลดความชื้น อุปกรณ์ที่ได้มาเนี้ยที่จะช่วยเกษตรกรแล้วก็ดูแลการปลูกข้าวได้ไม่น้อยกว่า 10,900 ไร่
กรมส่งเสริมสหกรณ์ก็จะมีเงินสนับสนุนนะครับตั้งแต่ อุปกรณ์ขั้นต้นที่กรมเคยช่วยเหลือสหกรณ์มานานแล้วก็คือเรื่องของลานตากนะครับซึ่งในพื้นที่ของสหกรณ์การเกษตรพรหมพิราม จำกัดนี่ก็ประมาณ 16,000 ตารางเมตรนะมีอุปกรณ์การชั่งนะครับซึ่งจะเป็นเครื่องชั่งขนาดใหญ่เดิมๆก็จะเป็น 40 ตันตอนหลังก็จะให้การสนับสนุนมา 80 ตันสหกรณ์ก็จะให้เครื่องอบลดความชื้นนะครับเพราะว่าลานตากนั้นไม่สามารถที่จะให้บริการในเรื่องของการปรับปรุงเมล็ดพันธุ์ให้มีความชื้นที่ต่ำลงนะครับซึ่งจะต้องลดความชื้นจากประมาณ 20-30% ให้เหลือประมาณสัก 15% ก็เลยจำเป็นต้องให้เครื่องอบลดความชื้นขนาด 500 ตันต่อวันนะครับเพราะฉะนั้นศักยภาพของสหกรณ์ก็จะสามารถรวบรวมข้าวต่อวันเนี่ยได้มากยิ่งขึ้นนะครับโกดังของสหกรณ์ที่มีอยู่ก็มีจำกัด แล้วก็การจัดเก็บในโกดังก็จะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆ จึงสนับสนุนไซโลเป่าลมเย็น ขนาด 3,000 ตัน ที่จะทำให้สหกรณ์นั้นเก็บข้าวไว้ได้เป็นระยะเวลานานเพื่อรอราคาขายครับ
ค่ะในส่วนของสหกรณ์เกษตรพรหมพิรามจำกัดนะคะที่มีวันนี้ได้ก็ต้องขอบคุณการสนับสนุนของกรมส่งเสริมสหกรณ์นะคะที่ให้อุปกรณ์มาแล้วสหกรณ์สัญญาว่าจะใช้อุปกรณ์อย่างคุ้มค่าอย่างต่อเนื่องเพื่อการดูแลสมาชิกเกษตรกร ทั่วๆไปนะคะด้วยความเต็มใจและก็เต็มกำลังค่ะ
ก็ขอขอบคุณสหกรณ์พรหมพิรามมากค่ะที่ว่ามาช่วยสมาชิกเกษตรกรทั้งราคาข้าวแล้วก็เรื่องต่างๆชีวิตที่อยู่แล้วมันดีขึ้นค่ะค่ากินค่าใช้จ่ายเราก็ ลดน้อยลงแถมยังได้เงินเพิ่มขึ้นก็ขอขอบคุณสหกรณ์พรหมพิรามมากๆเลยค่ะ